まだ誰も知らないフィクションを超えてく名もない物語を開け。
ริมุรุและลันกะก็ได้เดินทางกลับจากเมืองอินกาเซียด้วยวิธีการวาร์ปเมื่อกลับมาถึงเมืองเขาก็เริ่มทำงานในทันทีและริมุรุก็ได้แต่งตั้งกลุ่มคณะผู้แทนสันทวไมตรีขึ้นโดยมอบหมายให้เบนิมารุเป็นหัวหน้าคณะและตั้งริคุรุเป็นที่ปรึกษาเพื่อเดินทางไปเจรจาที่เมืองสิงสาราสัตว์ยูราซาเนียก่อนที่ทีมเจริญสันทวไมตรีจะออกเดินทางยูนะและชิออนได้นำชุดที่ตัดมาใหม่มาให้ริมุรุสวมใส่และริมุรุได้ขึ้นปราศัยที่เวทีกลางเมืองริมุรุบอกว่าเรากำลังจะเจริญสัมพันธไมตรีกับเมืองยูราซาเนียโดยจะเอาสิ่งที่มีประโยชน์กลับมาพัฒนาบ้านเมืองต่อไปและริมุรุบอกกับตัวแทนว่าถ้าหากมีเหตุต้องต่อสู้กันให้ล่าถอยกลับมาในทันทีเพราะเป้าหมายของเราเพียงต้องการดูจุดประสงค์ของทั้งสองเมืองว่าตรงกันหรือไม่เพียงเท่านั้นหลังจากที่ริมุรุกล่าวปราศัยเสร็จคณะตัวแทนเจริญสันทวไมตรีก็ได้ออกเดินทางเมื่อทีมคณะทำงานได้ออกเดินทางไปแล้วริมุรุก็เดินตรวจสอบงานเพื่อเตรียมต้อนรับคณะผู้แทนจากเมืองยูราซาเนียเช่นกันด้านห้องรับรองด้วยความชำนาญของนายช่างเผ่าคนแคระมิวและแรงงานชั้นดีที่ได้เผ่าออกมาช่วยดำเนินงานห้องรับรองก็เสร็จสมบูรณ์ทันเวลาด้านอาหารที่จะเตรียมต้อนรับก็ได้ชูนะเป็นคนช่วยสอนและจัดการทั้งหมดด้านการรับรองก็ได้เบต้าที่เคยเป็นขุนนางช่วยสอนและแนะนำให้ขณะที่ริมุรุและชิออนคุยกันอยู่ไดแอทเทนี่ก็เข้ามารายงานว่าตอนนี้คณะเจริญสันทวไมตรีของเมืองยูราซาเนียได้เข้ามาถึงเขตป่าจูล่าแล้วพวกเขาจะเดินทางมาถึงที่เมืองเทมเพสในอีก5วันไดแอทเทนี่ยังบอกอีกว่าก่อนที่คณะของยูราซาเนียจะมาถึงเหล่าวีรบุรุษก็จะมาถึงก่อนพวกเขาก็คือทีมของยอมนั่นเองครับ4วันต่อมาทีมของยอมก็มาถึงที่เมืองก่อนริมุรุก็ได้ต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดีริมุรุก็บอกกับพวกเขาว่าอีก1วันทีมของจอมมารคาริออนจะมาถึงทำเอายอมถึงกับสำลักเพราะว่ากิตติศักดิ์ของจอมมารคาริออนไม่ค่อยจะดีนักแล้วเขาก็ยังเป็นจอมมารอีกยอมบอกว่าถึงยังไงก็ไม่น่าไว้ใจริมุรุบอกว่าแต่ถึงยังไงก็ต้องลองดูแล้วนะและเขายังบอกอีกว่าฮากุโร่อยากเจอพวกเขาเพื่อดูฝีมือว่าอ่อนหัดลงไปหรือเปล่าและแล้ววันที่คณะเจริญสัมพันธไมตรีของเมืองยูราซาเนียมาถึงริมุรุและทุกคนก็ออกมาต้อนรับเมื่อคณะยูราซาเนียมาถึงอสรพิษเขาเหลืองอาบิสซึ่งเป็นหนึ่งใน3ทหารเสือก็ลงมาแนะนำตัวเขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทนของจอมมารคาริออนขณะที่อาบิสกำลังแนะนำตัวอยู่ก็ได้มีเสียงออกมาจากรถและถีบประตูลงมาเขาก็คือกรงเล็บเสือขาวสเฟียเขาก็เป็นหนึ่งใน3ทหารเสือเช่นกันเขาบอกว่าริมุรุไปหยามเกียรติพวกเขาเป็นแค่สไลม์และไม่มีความแข็งแกร่งจะมาเป็นพันธมิตรกันได้ยังไง ริมุรุก็เลยให้ยอมออกไปประลองกับสเฟียร์แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นชิออนผู้อ่อนไหวต่อการสบประมาทริมุรุเธอบอกว่าเธอจะลงมือเองทั้งสองจะประลองกำลังกันด้วยมือเปล่าสเฟียร์กระโดดลงไปวัดพลังกับชิออนทั้งสองก็ต่อสู้กันอย่างสูสีดูดีกันเลยต่างฝ่ายต่างรุกต่างฝ่ายต่างรับไม่ยอมแพ้กันเลยริมุรุก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงแต่ชูนะบอกว่าฝีมือของชิออนน่ะเป็นรองแค่เบนิมารุเท่านั้นทั้งสองก็ยังคงต่อสู้กันต่อไปส่วนคู่ต่อสู้ของยอมอาบิสบอกให้กูซีทหารเสือคนสุดท้ายไปต่อสู้ด้วยเริ่มการต่อสู้ยอมก็ทำการโจมตีก่อนแต่กูซีก็รับไว้ได้ก็เป็นอีกคู่ที่สูสีกันมากมาที่คู่ของชิออนเธอบอกว่าจะแสดงพลังของเผ่ายักษ์ให้ดูเป็นขวัญตายังไม่ทันพูดจบชิออนก็ได้ชาร์จพลังกระสุนเวทที่ใหญ่ที่สุดและดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากๆแม้กระทั่งริมุรุยังต้องเอ่ยปากเบรกชิออนแต่ก็ไม่ทันซะแล้วชิออนก็ได้ชาร์จพลังได้ที่แล้วกำลังจะปล่อยออกไปแต่อาบิสก็บอกว่าเราพอกันแค่นี้แหละพวกเรายอมเจรจาด้วยแล้วทุกคนที่สู้กันก็ต่างเก็บอาวุธและหยุดการต่อสู้แต่ว่าชิออนนี่สิเมื่อชาร์จพลังออกมาแล้วก็เก็บกลับไม่ได้แล้วกระสุนเวทมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนต่างถอยหนีริมุรุก็เลยต้องออกไปรับผิดชอบและบอกให้ชิออนปล่อยกระสุนยักษ์มาทางเขาชิออนก็ลงมือทันทีริมุรุก็ใช้ skill ดูดกลืนเข้าไปในร่างกายของเขาชิออนกำลังลุ้นก็ถึงกับขาอ่อนโล่งอกไปได้อาบีสก็ถึงกับชื่นชมริมุรุและบอกว่าสมแล้วที่จอมมารคาริออนยอมรับเมื่อตกกลางคืนสหภาพจูล่าเทมเพสก็จัดงานเลี้ยงรับรองคนจากเมืองยูราซาเนียทุกคนก็ต่างชื่นชอบบรันดีและอาหารมากๆอาบีสก็ได้ชื่นชมว่าบรันดีนี่รสชาติดียอดเยี่ยมมากๆริมุรุก็บอกกับอาบิสว่าบรันดีนี้ทำจากผลไม้ที่เมืองเราหาได้แต่ก็มีน้อยมากอาบีสก็เลยเสนอว่าที่เมืองยูราซาเนียทำการเกษตรมีผลไม้เยอะแยะมากมายและจะทำการขนส่งมาให้การเจรจาสัดส่วนผลประโยชน์ก็จะให้ทางฝั่งเมืองจูล่าเทมเพสเป็นคนจัดการริมุรุก็ให้ชูนะเรียกโคบี้เผ่าโคโบซึ่งเขาเป็นพ่อค้าพเนจรทำหน้าที่รับผิดชอบร้านของเทมเพสและสรุปเรื่องต่างๆไปเล่าให้พ่อค้าเมืองอื่นฟังและได้แต่งตั้งให้รับผิดชอบและดูแลเรื่องผลประโยชน์ของทั้งสองเมืองหลายวันต่อมาอาบีสและสเฟียก็เดินทางกลับเมืองแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่อยู่ที่นี่เพื่อทำการศึกษาสิ่งอื่นๆรอบเมืองเพิ่มเติมหลายวันต่อมายอมก็ออกเดินทางเพื่อไปประกาศชื่อเสียงของตัวเองและหน่วยของเบนิมารุที่เป็นตัวแทนก็กลับจากเมืองยูราซาเนียเบนิมารุรายงานว่ากองทหารของเมืองยูราซาเนียนั้นแข็งแกร่งมากๆเพราะว่าจอมมารคาริออนเป็นผู้ขัดเกลากองทหารด้วยตัวเองด้านสิ่งก่อสร้างเบนิมารุรายงานว่าในตัวเมืองทั่วไปนั้นจะเป็นการก่อสร้างแบบธรรมดาและเรียบง่ายแต่ความมั่งคั่งจะไปรวมอยู่ที่พระราชวังแต่ประชากรก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะว่าพวกเขาต้องการแบบนั้น ส่วนด้านเทคโนโลยีจะเหนือกว่าเมืองเทมเพสอยู่เล็กน้อย แต่ที่โดดเด่นก็คือการเกษตรที่นั่นมีพื้นที่ทำการเกษตรกว้างใหญ่ และผลผลิตทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์มากๆริมุรุก็ได้กำชับเรื่องการเยือนรอบหน้า ให้มุ่งเน้นไปทางการเกษตรเป็นหลักเพื่อศึกษาเทคโนโลยีและริมุรุก็ปิดประชุม เพื่อเตรียมตัวไปเยือนราชากาเซลที่เมืองดอบกอน ในวันรุ่งขึ้นริมุรุก็เดินทางไปที่เมืองดอบกอน โดยครั้งนี้มีผู้ติดตามได้แก่ไคจิน ราม โด มิว ชูนะ ชิออน กอปตะ กอปโซ และเหล่าทหารกอบบินไรเดอร์ และก็ได้นำสิ่งของเพื่อนำไปถวายราชากาเซลอีกด้วย ในระหว่างการเดินทางก็ผ่านเส้นทางที่เคยเป็นสถานที่ทำสงครามกับคาลิบดิสแต่น่าแปลกใจที่ถนนพังจากสงคราม ได้ถูกซ่อมแซมจนเสร็จและไวมาก ใช่แล้วมันเป็นฝีมือของราชาเกล และลูกน้องเผ่าออกริมุรุได้เข้าไปชื่นชม และไม่ลืมที่จะนำของฝากออกมาให้ นั่นก็คือเบียร์ชั้นดีที่ทำจากเมืองเทมเพสนั่นเอง 4 วันต่อมาริมุรุและเหล่าผู้ติดตามได้มาถึงที่เมืองดอกอนที่หน้าประตูทางเข้าเมืองไคโดเป็นผู้มาต้อนรับพวกเขาไคโดก็ได้กล่าวทักทายเพื่อนๆเผ่าคนแคระและเขาก็ยังได้ถามหาริมุรุอีกด้วย คงอาจจะเป็นเพราะว่าไคโดไม่เคยเห็นร่างมนุษย์ของริมุรุก็เลยจำเขาไม่ได้ไคจินก็บอกไคโดว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเขาก็คือริมุรุไคโดก็ต้องขอโทษขอโพยริมุรุที่จำเขาไม่ได้ หลังจากนั้นไคโดก็เชิญริมุรุและผู้ติดตามเข้าเมืองไปพบกับราชากาเซล ที่ปราสาทของจอมมารเคแมน เคแมนก็ได้รับรายงานจากสายสืบที่นำมาให้ และมันยังบอกกับเธอว่าคงถึงเวลาที่จะคืนหัวใจให้เธอแล้ว แต่เธอต้องทำอะไรสักอย่างให้เขาเป็นอย่างสุดท้ายซะก่อน สายสืบคนนั้นก็คือมิวรันนั่นเอง ดูเหมือนว่าจอมมารเคลแมนจะวางแผนชั่วอะไรสักอย่าง ที่เมืองดรอปกอนริมุรุกำลังพูดคุยกับราชากาเซล ราชาก็สอบถามเกี่ยวกับคาริบดิสข้อสงสัยเกี่ยวกับพลังเวทมหาศาลที่แผ่ออกมา ตอนที่สังหารคาริบดิสเขาสงสัยว่ามันมาจากไหนกันแน่ และใครเป็นคนสังหาร ริมุรุก็ได้อธิบายกับราชากาเซลว่ามันเป็นฝีมือของจอมมารมิริม ราชากาเซลก็ถึงกับตกใจ แต่ถึงจะตกใจราชากาเซลก็เชื่อริมุรุอยู่ดี ขณะที่พูดคุยกันชูนะก็นำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟทุกคนได้ทดลองชิม พวกเขาก็ถึงกับเอ่ยปากชม เพราะว่ามันมีรสชาติที่ยอดเยี่ยมมากๆริมุรุบอกว่ามันเป็นเหล้าปั่นที่ทำมาจากแอปเปิลและด้วยที่ทางเมืองได้นำเข้าผลไม้จากเมืองอื่นได้แล้ว การผลิตหลังจากนี้ก็คงผลิตได้มากยิ่งขึ้น ราชากาเซลก็แปลกใจเรื่องการนำเข้าจากเมืองอื่น แสดงว่านอกจากเมืองดอบกอนแล้วริมุรุยังได้ร่วมมือกับเมืองอื่นอีกด้วยริมุรุตอบราชากาเซลไปว่าใช่แล้วเขาได้ร่วมมือกับเมืองยูราซาเนียแล้ว ราชากาเซลและคนสนิทก็ถึงกับผงะริมุรุก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเพราะเคยไปช่วยลูกน้องของจอมมารคาริออน ก็เลยสามารถร่วมมือกันได้ ราชากาเซลก็คิดอย่างหนักเพราะว่าไม่ใช่แค่ไปสนิทกับจอมมารมิลิม แต่ดันมีจอมมารคาริออนด้วย และพวกเขายังบอกอีกว่าเมืองเทมเพสมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก และอาจจะเป็นศูนย์กลางทางการค้า แทนเมืองฟามูดก็เป็นได้ ราชากาเซลบอกว่าเรื่องอนาคตเอาไว้คุยกันทีหลัง เอาเรื่องเล่ากันในตอนนี้ก่อน แต่ริมุรุก็อยากรู้เกี่ยวกับเมืองฟามูดก็เลยถามราชากาเซลไปตรงๆว่าเมืองฟามูดนี่เป็นยังไงหรอ ราชากาเซลบอกกับริมุรุว่าเมืองฟามูดเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ทำสงครามกับหลายดินแดนแถบตะวันตก เมืองดอบกอนเองก็ทำการค้ากับเมืองฟามูดด้วย โดยการนำเข้าอาหารจากที่นั่นด้วย และราชากาเซลยังบอกอีกว่า เขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าของพระราชาเมืองฟามูดเพราะราชามันโลภมาก พอพูดจบราชากาเซลก็บอกว่าให้ริมุรุแบ่งผลประโยชน์มาให้เมืองดอบกอนซะดีๆ วันต่อมาริมุรุได้ขึ้นไปกล่าวทักทายชาวเมือง เขาบอกกับชาวเมืองว่าเป้าหมายของเขาก็คือ อยากจะสร้างเมืองที่เหมือนกับเมืองดอบกอน หรือก็คือเมืองที่คนและ monster อยู่ร่วมกันได้นั่นเอง เมื่อริมุรุกล่าวทักทายชาวเมืองเสร็จ เขาก็บอกว่างานหลักที่ต้องทำก็เสร็จสิ้นแล้ว ริมุรุก็หวังที่จะไปผ่อนคลาย และที่ที่ริมุรุรอคอยที่จะไปก็คือร้านเหล้าของเผ่าเอลฟ์สาวสวยนั่นเอง พอไปถึงที่ร้านพวกคนที่มาก่อนก็เริ่มกินดื่มกันแล้ว และหนึ่งในนั้นก็คือเผ่าคนแคระทั้ง 5 คนก็ต่างฉลองที่พบกัน ทุกคนก็ต่างสนุกสนานกันมาก ริมุรุก็ไม่ลืมเรื่องสำคัญที่จะขายของ ริมุรุก็ได้ฝากวางเหล้าที่ผลิตขึ้นที่เมืองเทมเพสไว้ที่ร้านนี้ด้วย เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ทุกคนก็ต่างเมาและสนุกสนานกัน ต่างคนก็พากันกลับไปยังที่พัก และริมุรุก็ไม่ลืมที่จะกำชับทุกคนว่าเรื่องนี้ห้ามให้ชิออนและชูนะรู้เป็นอันขาด แต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาจากด้านหลัง เป็นเสียงของชูนะนั่นเอง ริมุรุก็ถึงกับหน้าซีดพูดไม่ออก และส่งสายตาไปที่ชูนะ ชูนะก็พอรู้ได้ว่าริมุรุจะถามอะไร ชูนะบอกว่าจะถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาอยู่ที่นี่ และชูนะยังพูดอีกว่ากอบโซเป็นคนช่วยเล่าทุกอย่างให้ฟัง แต่ที่ต้องจึ้งอีกรอบก็คือชิออนตามมาด้วยนั่นเอง หลังจากนั้นทุกคนรวมถึงคนแคระทั้งหมดด้วย ก็โดนเทศนากันยกใหญ่สำนึกผิดแทบไม่ทันเลยทีเดียว ริมุรุก็ใช้ท่าไม้ตาย แอ๊บแบ๊วโชว์ความน่ารักให้ทั้งสองคนดู ชูนะทนความน่ารักไม่ไหว ก็เลยให้อภัยริมุรุแต่ชูนะก็บอกว่าริมุรุจะต้องกินอาหารที่ชิออนทำให้ครบ1อาทิตย์ริมุรุก็รู้สึกเหมือนตัวเองตกนรกอีกครั้ง หลังเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัว ทุกคนก็เตรียมตัวกลับเมืองเทมเพสตัดไปที่ฝั่งของยอม เขาได้เดินทางมาถึงเมืองเมืองหนึ่ง และได้มีหญิงสาวขอเข้าร่วมการเดินทางไปกับเขาด้วย หญิงสาวคนนั้นบอกเขาว่าเธอสามารถใช้เวทมนต์ได้ ก็คงจะมีประโยชน์ต่อทีมแน่นอน แต่ยอมก็ปฏิเสธ เขาบอกว่าทีมของเขามีจอมเวทเพียงพอแล้ว แต่หญิงสาวคนนั้นก็ไม่ยอมแพ้ เขาก็เลยขอประลองกับยอมก่อน ก่อนที่ยอมจะตัดสินใจ ยอมก็ได้ประลองฝีมือด้วย แต่ก็โดนอัดเละอยู่ฝั่งเดียว สุดท้ายยอมก็แพ้อย่างยับเยิน และรับเธอเข้ากลุ่มในทันที เธอแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อมิวรัน